กราบสวัสดีพี่ๆนะคะพบกับช่องทีเด็ดหวยเจ๊น้ำพารวยนะคะเจ้ากับเจ้าเดิมนะคะวันนี้นะคะน้ำมากับสูตรวินบนหกตัวนะคะก่อนใช้นะคะทุกสูตรนะคะเน้นย้ำเลยนะคะ เอาไป test ก่อนนะคะ สามถึงสี่ รอบค่อยนำไปเล่นนะคะเพราะว่าสูตรแต่ละสูตรไม่ได้เดินดีตลอดทั้งวันนะคะเลขมันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นเพจของน้ำนะคะเจ๊น้ำพารวยนะคะมีเพจนี้เพจเดียวนะคะพี่ๆน้ำลงแนวทางหวยที่เด็ดต่างๆไว้พี่ๆนะคะก็ไปติดตามได้เลยนะคะ วันนี้นะคะวินบนหกตัวนะคะวิธีการเล่นนะคะก็คือกดสองตัวบนกดกลับนะคะกดกลับด้วยนะคะก็คือการวินนะคะทุนหนึ่งบาทนะคะจะอยู่ที่สามสิบบาทกำไรน้อยมากกำไรเยอะนะคะทุนน้อยนะคะกำไรเยอะ ถ้าเกิดนะคะอยากได้กำไรเยอะนะคะได้เยอะกว่านี้อีกนะคะเพราะว่าหนึ่งบาทนะคะก็จะได้เก้าสิบนะคะเล่นไปเลยนะคะห้าบาทสิบบาทนะคะต่อวันเล่นสัก หกเจ็ดรอบก็พอนะคะ ห้าหกรอบก็ได้กำไรเยอะแล้วนะคะไม่ต้องหวังอะไรมากมายนะคะแล้วก็ติดเบิ้ลไว้ด้วยนะคะทุกรอบนะคะถ้าติดเบิ้ลทุนหนึ่งบาทจะอยู่ที่สิบบาทสี่สิบบาทนะคะ มานะคะผลนะน้ำใช้ของค่ายไลท์นะคะหรือว่าค่ายทองนั่นเองนะคะพี่ๆมาเริ่มกันเลยนะคะถ้าเลขมันนิ่งมันคงที่สามารถใช้ได้เลยนะคะแต่เทสก่อนนะ สองถึงสาม รอบนะคะสูตรวันนี้นะคะเดี๋ยวน้ำจะสอนจับวินท้ายคลิปนะคะมาสูตรก็คือนำนะคะ หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง เนี่ยตัวเนี้ยนะคะ หลักหน่วยล่าง นับไป หกตัวนะคะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มาเรามาดูผลรอบที่ห้าสิบสี่นะคะผลรอบที่ห้าสิบสี่ออกมาแล้วนั่นก็คือหนึ่งหกห้านะคะเจ็ดศูนย์ เข้าหรือเปล่าเอ่ย เข้านะคะเข้าน้ำติ๊กถูกให้นะคะติ๊กถูกแล้วก็เขียนตัวเลขตัวที่มันเข้าให้นะคะ มา ถัดไปนะคะใช้ศูนย์ตัวนี้นะคะ เทคนิคตัวนี้นะถ้ามันเป็นศูนย์แบบนี้นะคะ ปัดขึ้นหนึ่งเลยนะคะ ปัดขึ้นหนึ่งเลยนะคะเป็นหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก ผลรอบที่ห้าสิบห้า ผลที่ออกคือหนึ่งหกหนึ่งนะคะศูนย์สาม เข้าหรือเปล่าเอ่ย เข้านะคะเลขที่ผลที่ได้นะคะก็คือหกหนึ่งนะคะ อ่ะถัดไปนะคะ สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด ผล รอบที่ห้าสิบหกคือเจ็ดหกสามหนึ่งหกนะคะเข้าหรือเปล่าเอ่ย หกสามนะคะ ก็คือเข้านะคะถัดไป นับต่อหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะนับตัวเขาด้วยนะ ผลรอบที่ห้าสิบเจ็ดนะคะคือหนึ่งหกหนึ่งนะคะหกห้า เข้าไหมเข้านะคะออกหกหนึ่งนะคะ ถัดไปอีกนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะ รอบที่ห้าสิบแปดผลที่ออกคือ สอง แปด ห้านะคะ สาม หก เข้าหรือเปล่า เข้านะคะ แปด ห้า เข้านะคะ ถัดไปนะคะใช้หลักหน่วยนับไปเหมือนเดิมนะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ผลรอบที่ห้าสิบเก้าผลที่ออกคือ เจ็ด สาม ศูนย์ หก เจ็ด รอบนี้เป็นยังไง รอบนี้ออกสามศูนย์หลุดหนึ่งรอบนะคะหลุดหนึ่งรอบ เขียนผิดไว้นะคะแล้วก็นับถัดไปนะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง รอบที่หกสิบนะคะผลที่ออกนะคะคือสี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก เข้าไหมคะเข้านะคะศูนย์ เจ็ดเข้านะคะ ต่อไปนะคะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งผลรอบที่หกสิบเอ็ดคืออะไร ห้า หก ศูนย์ เก้า หกนะคะ เข้าหรือเปล่าเอ่ย อ่าเข้านะคะหกศูนย์นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ใช้หกนับต่อนะคะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะหกสิบสองนะ ผลที่ออกหนึ่ง เก้า เจ็ดนะคะแปด สี่ เข้าหรือเปล่าเอ่ย เข้านะคะเก้า เจ็ดเข้านะคะอืมตอนนี้นะคะก็เป็นสูตรอุ๊ยกล้องขยับไม่ดูรู้เลย โอ้ my god นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสูตรวินบนนะคะพี่ก็สามารถเอาไปใช้นะคะเอาไปลองใช้ดูได้เลยนะคะสูตรวินบนหกตัวนะคะเทสก่อนนะคะเทสก่อนใช้สามถึงสี่รอบนะคะสูตรแต่ละสูตรไม่ได้เดินดีตลอดทั้งวันนะคะพี่ๆนะก็ลองเอาไปใช้เอาไปเทสดูก่อนนะคะเห็นไหมนะคะ ถ้าเราได้หนึ่งบาทนะคะ ติดเบิ้ลไปด้วยนะคะเราก็จะได้ห้าสิบนะคะต่อรอบ นี่ก็เป็นร้อยสองร้อยแล้วนะคะสามร้อยสี่ร้อยแล้วเห็นไหมต่อวันเราได้ประมาณสี่ร้อยนะนี่คือทุนหนึ่งบาทนะคะหนึ่งบาทนะ ตอนนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับสูตรบินบนหกตัวนะคะไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวน้ำยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะคะหรือใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะคะเดี๋ยวน้ำทิ้งรายละเอียดปักหมุดไว้ให้นะคะพี่ๆก็ไปกดติดตามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้ำลาไปแล้วเดี๋ยวน้ำหาสูตรดีๆจริงๆมาฝากพี่อีกนะคะสวัสดีค่ะ